ใช้จะหมดแล้ว แบมเคยลงคลิปเกี่ยวกับการที่เรามีผื่นตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นโปรตีนที่มันผลิตออกมาเกิน หรือว่ามันเกิดปัญหาจากผิวที่มันแห้งมากๆในบางจุดเราก็เลยจะมีปัญหากับที่เป็นผดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าน้องแดงน้อยลงนะคะ หลังจากที่ใช้นีเวียตัวนี้มา รู้สึกว่าแดงน้อยลงแล้วก็แบมก็สครับร่วมด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาที่เป็นผื่นตรงเนี้ยลองเอาไปใช้ดูนะเพราะตัวเนี้ยคือกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเนี่ยแบมใช้ทดลองใช้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วอันนี้คือนอกจากทาตรงนี้ดีทาส้นเท้าแตกก็เลิศมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ไอ้ตรงที่ เราเป็นสาวอวบใช่ไหมตรงนมที่มันแตกเนี้ยก็ทาป้ายไปได้เลย ความชุ่มชื้นอะเนี่ย นะค่อนข้างที่จะลดน้อยลง กว่าแต่ก่อนนะคะ แล้วก็ทาบำรุงทานีเวียตัวนี้เสร็จแล้วมันก็จะทาเป็นกันแดดทับต่อให้ ตรงเนี้ยเราไม่ค่อยได้เจอแดดแต่ว่าก็ต้องทา กันแดด แล้วก็ที่สังเกตเห็นได้เลยทำให้ผิวเราดีขึ้นอะทำให้ผิวเราเสมอสครับนะคะอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง อันนี้แบบเริ่มสครับมาได้ 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ ตอนแรกอะใช้ครีมบำรุงอย่างเดียวแต่ว่า ไปอ่านดูเขาบอกว่าถ้าจะให้ครีมมันซึมลงผิวประสิทธิภาพได้ดีอย่างเงี้ยเราต้องสครับร่วมด้วยนะคะ นี่ ทากันแดด กดมาได้เลยใช้ดีมากตัวนี้นีเวียราคาไม่ถึง200มั้ง100 กว่าบาทนะคะนีเวียตัวนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะ